สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกราฟ BTC กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง BTC ก็แทบจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ยังวิ่งอยู่ใน range ของราคาที่อยู่ในกรอบอยู่ เพราะตอนนี้ที่มันเด้งขึ้นมาจาก 25,000 นี่ก็จะเป็น support นะครับ ถ้าเรามองดูภาพ ก็จะเห็นนะครับ support ตรงนี้ที่ 20,000 25,000 นะครับ 25,000 ทีเนี้ยตรงนี้จะมีแนวต้านอยู่ที่แถวแถว 27,000 นะครับ ที่เบรกไม่ขึ้นสักที ตอนที่มันเด้งเนี่ย เราก็เห็นว่ามันมี divergence ด้วยนะครับ bullish divergence นะครับ ก็คือตรงนี้กับ RSI แล้วก็ Stochastic RSI แล้วก็ MACD 3 ตัวนะครับ เป็น divergence เล็กๆ ตรงนี้ก็จะมี retest ไปแล้วรอบหนึ่งตรงนี้ แล้วก็จาก 25,000 เด้งขึ้นไปเกือบๆ 32,000 ตรงนี้นะครับ แนวต้านข้างบน ผมจะมองอยู่ที่แถวๆ 30,000 31,000 นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็คือกรอบที่ BTC มันวิ่งอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือกรอบตรงนี้ราคานะผมใช้ iPad ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นวัดใหม่ นี่นะครับ ก็คือกรอบตรงนี้ ที่ BTC วิ่งอยู่ในกรอบเนี่ยนะครับ ก็คือถ้ายังไม่หลุดตรงนี้ไป หลุดลงมาข้างล่างหรือเบรกขึ้นไปข้างบน มันก็จะวิ่งราคาอยู่ในกรอบนะครับ ระหว่าง 25,000 ถึง 31,000 อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยที่ยังเบรกไม่ได้ก็คือแถวๆ 27,000 เนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าเส้นแนวต้านระหว่างราคานะครับ ตรงกลางที่กดอยู่ แต่ดูแล้วก็ถ้าให้ผมมองนะ มันน่าจะ ค่อยๆขึ้นไปข้างบน ชน test ข้างบนอีกรอบ แล้วก็ค่อยๆซึมกลับลงมา ในความคิดผมนะครับสำหรับ BTC นะ แล้วอีกอย่างก็มีข่าวที่ศาลอนุมัติ ให้ FTX นะครับ เทขายคริปโต ที่เขาถืออยู่ประมาณ 3,400 ล้านดอลลาร์นะครับ แต่ว่าเขาให้ขายแบ่งขาย 200 ล้านทุกอาทิตย์ ก็คือนับจากเนี้ยต่อไปอีกประมาณ 17 สัปดาห์นะครับ 17 อาทิตย์ ก็จะทยอยขายทุกๆ สัปดาห์ สัปดาห์ละ 200 ล้านดอลลาร์ แต่ที่หนักสุดๆ ก็น่าจะเป็นโซนะครับ ที่เขาถืออยู่เยอะ รองลงมาก็จะเป็น BTC ก็ประมาณนี้นะครับ ระหว่างการอัปเดต BTC ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะน่าเบื่อหน่อยนะไม่ว่าจะเบรกขึ้นข้างบนหรือข้างล่างนะครับ กราฟมันก็จะเลือกทางสักทีนะครับทำให้เราเทรดง่ายขึ้น เพราะว่าถ้ามันวิ่งอยู่ใน sideway อย่างเงี้ยครับ ผมจะเรียกว่า sideway นะครับ up down up down ชนข้างล่างเด้ง ชนข้างบนร่วงประมาณนี้นะครับ มันก็จะเทรดน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อย แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มันเบรกขึ้นหรือเบรกลงเนี่ย นั่นแหละ volume มันจะเริ่มเยอะขึ้น แล้วมันจะทำให้มันสวิงแรงขึ้น มันก็จะเทรดง่ายขึ้นนะครับ แต่ผมยังถือ BTC อยู่นะครับ ที่เข้ามาตั้งแต่ช่วงนี้ ผมยังถืออยู่ เพราะ best price ผมอยู่ประมาณ 18 18K นะครับ spot ด้วย ทั้ง Margin ด้วย Margin ผมเข้าไปนิดเดียวแต่ช่วงนี้ผมบอกทุกคนเลยในกลุ่มนักเรียนผมนะครับ ว่าคริปโตเนี่ย เน้น spot ดีกว่า เพราะเราเคยผ่านจุดนี้กันมาแล้ว เมื่อปี 2018 แล้วก็ตอน panic โควิดนะครับ ที่มันจะเทรดน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อย ผมว่าเน้น spot ดีกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่เข้า ถ้าเราเล่น future หรือ margin เนี่ย ถ้าเราไม่เข้าไม้หนักจริงๆเนี่ย เราแทบจะไม่คุ้มค่า เพราะว่ามันต้องอยู่ใน position มันก็ต้องเสียค่า fee ค่าดอกเบี้ย แต่ละวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันไม่คุ้ม แต่ถ้าเราเข้าไม้ที่หนัก แบบว่าเล่น day trade แต่ไม้หนักเงี้ย มันจะคุ้มกว่า ซึ่ง day trade ก็ไม่ใช่สำหรับทุกคนนะครับ ในคริปโต เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะพอมันสวิงหรือมันเลือกทางปุ๊บเนี่ย ถ้าเราไม่ cut ถ้ามันผิดทางแล้วเราไม่ cut นะก็คือ มีแต่ล้างนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ BTC ก็จะประมาณนี้ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับ